พูดมากไม่ค่อยได้นะครับไข้แดกครับไปฉีดวัคซีนมาไปแกล้งสบอลหน่อย
จริงๆอยากเป็นเทพมึงต้องสะสม skill ทองคำไม่ได้ครบเว้ย skill ทองคำนี่ต้องครบ
อยากเห็นลิ้นไก่ครับ
เออ โอ้โห มาแล้วครับ คุณมนัสวีหนึ่งพันดวงมาแล้วครับโอ้โหสุดยอดฮะเฮ้ยอ่ะ มึงเอาไปทำอะไรวะลิ้นไก่เนี่ย กูไม่ไหวจะอ้าปากกันนะ ทุกครั้งเลยมันอ่ะ อยากเห็นลิ้นไก่อยากเห็นลิ้นไก่ตลอดเลย ต้องมีของแลกเปลี่ยนใช่ไหมล่ะ แต่แต่เลขข้างหน้ามันไม่ใช่นะจริงๆแล้ว เลขข้างหน้ามันต้องเป็นแบบเลขห้าเลข อะไรอย่างเงี้ยเป็นเลขหนึ่งไม่ใช่โถเลขไม่สวยเลย
โอ้โห ใครวะเนี่ย แฟนวัน
เฮ้ยเราเลเตอร์กันก่อนเลเตอร์กันก่อนเพื่อน อุ้ย
เล่นให้สนุกครับ
เล่นให้สนุกครับ ขอบคุณหนึ่งพันดาวจากที่ มานาสมานาสวัสดีมานาสวีนะครับขอบคุณครับพี่หยองมาครับมาครับ
มานา
มา
มานาสวัสดี
พีอาร์ ao
จะไปป้องกันมันทำไมวะบอกเขาดิดาวนี้ในซื้อได้ปะเนยจะฆ่าโทน แบบ เขาไม่เข้าใจ เวียดนาม number one เป็นไทยโอขอบคุณหนึ่งพันดาวจากพี่มาสวีด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
โอ้อ่านชื่อถูก
ขอบคุณค่ะ สินจ่าหน้าดีค่ะ yeah I know
เขาเป็นคนจีนว่ะ
เมื่อก่อนอ่ะ
อ้อยมาว่ะ <laughs> นี่เรียนนี่จะทำอะไรนี่จะทำอะไร เปลี่ยนเวลาเรียนเพราะว่าจะหัดนอนไวไงพี่ เมื่อคืนพี่นอนตีหนึ่งเร็วสุดในรอบหนึ่งปีแล้วนะน่าสงสาร อุ๊ย โอ้ยเล่นให้สนุกนะ ขอบคุณหนึ่งพันดาวนะคะ จริงปะเนี่ย ขอบคุณหนึ่งพันดาวนะคะ คุณมานะสมานะสวีขอบคุณค่ะ
อ่านถูกว่ะ
จอยด้วยกันได้นะคะ
จอย
พอครบหนึ่งพันดาวเดี๋ยวเดี๋ยว add เฟซกลับนะ
โอ้
รอรับด้วย
โห
รับก็ได้ไม่รับก็ได้ วิชาปูนปูน
ไม่ต้องจ้ะเดี๋ยวเมียพี่ตบจ้ะ
นั่งดูซีรีส์ เอ๊ะไม่ใช่ดิ ต้องบอกว่านอนดูซีรีส์ ดูเข้าใจเหมือนกันว่ามันสนุกตรงไหน ถ้าซีรีส์สนุกจูดี้จะไม่กอเว้ย
เอา
<laughs> มีคนเกทับว่ะ ใครวะเนี่ย คุณมานัส มานัสวีเหรอ อุ้ยจูดี้ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ จูดี้ไม่เคยเห็นคนนี้เลย จูดี้ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ ไม่เคยโผล่มาที่ช่องจูดี้เลย เขาคือใคร เราต้องไปส่องละ แบบนี้เราต้องส่อง <coughs> อะไรติดคอคะจูดี้ คุณมานัสวี ชื่อเล่นชื่อเต็มแน่นอนค่ะ มีเพื่อนร่วมกัน มีพี่ปื้มกับใครคนนู้นเนี่ย เออ โอ้ เล่นไปดูแล้วไม่เคยเครียดขนาดนี้แต่ละข่าวเห็นหุ่นหูชิบหาย ถ้าเห็นพวกเราลงคลิปสนุกสนุกเฮฮาอย่าว่าพวกเราไม่สนใจสถานการณ์สถานการณ์ประเทศเราจริงค่ะจริงโอ้ยนี่กดไลค์เลยอย่างน้อยพวกเราก็เป็นรอยยิ้มและพลังบวกให้คุณได้พักกับเรื่องแย่ๆแบบนี้เราสู้ไปด้วยโอ้โหกดไลค์เลยค่ะโอ้ถูกใจมากแค่เปิดเข้ามาแคปชั่นแรกจูดี้ก็ จูดี้ก็กดไลค์แล้วอะ
ใช่ไหม
You do remember, right? Who we are? We also discovered.
เล่นให้สนุกนะครับโอ้โหแบบว่า
น่ารัก
เฮ้ยได้มาว่ะเฮ้ยอย่าเพิ่งมึงค่าไก่สดพี่หนึ่งพันดาวครับขอบคุณมากค่ะ วันนี้พี่ได้ค่าไก่สดมาแบบว่าเกือบเกือบจะสี่พันดาวแล้วนะคะขอบคุณ
อยากจะแดกไก่อยากจะแดกหมาสดเลยตอนนี้
ค่าไก่สดเขานะครับ ไม่รู้มันคืออะไร รุ่นพ่อ เอาหน่อยเอาหน่อย เขาจะรู้ไหมเนี่ยว่ากูส่งดาวให้เนี่ย เอาไปครับพี่ชาย
สวัสดีฮะอุ้ย โอ้ยขอบคุณหนึ่งพันดาวครับ ปาดโอ้ยมาจากช่องจานเนสแน่เลยใช่ปะขอบคุณหนึ่งพันดาวด้วยฮะ
จ้า
อุ้ยขอบคุณมาก
โหเลยพี่
โอ้ ไม่โหหรอก
เล่นไม่อยู่
จานเนสโหดกว่าผมเยอะนะ
ฆ่ามันพี่
จัดไปจัดไป
โอ้โหแบบ easy อ่ะพี่
เนาะ easy จริงเนาะโคตร chill นะจาน ว่านะ
easy
ลุงข้ามบ้านอะไรยังเฮ้ย มีคนส่งหนึ่งพันดาวนี่มันเยอะสุดในตั้งแต่ stream มาเป็นในรอบแบบเกือบปีเลยนะเนี่ยขอบคุณมากมานาสวีนะครับผม
มานาสวี
รู้สึกว่าผม stream มามีคนส่งมากสุด สองพัน ดาวตอนที่แบบ stream วันแรกๆนะ หลังจากนั้นก็ไม่มีเลย
เล่นให้สนุกครับ ดูสาวตอบครับ
ตอนนี้ต้องได้ต้องได้แล้วนะ เอ็ม วี พี นะ เอ้ย นานๆที เฮ้ยขอบคุณค่ะ และได้สนุกครับขอบคุณนะคะคุณมานัสวีขอบคุณหนึ่งพันดาวค่ะสนุกค่ะขอบคุณมากเลยจะสนุกกว่านี้ถ้าคุณมานัสวีมาเล่นด้วยกันขอบคุณมากค่ะขอบคุณหนึ่งพันดาวนะคะแต่ว่าเสียดายไม่ได้ เอ็ม วี พี อ่ะไม่ได้ เอ็ม วี พี โอ้อย่างนี้มันต้อง มันต้องไปต่อเพื่อให้ได้ เพื่อให้ได้ เอ็ม วี พี
ไอเสือกูเจ็ดสิบไปแล้วไอ้เหี้ย จริงผมแซ่บมาก คืออย่างน้อยต้องมีสักตัวก่อนถึงดิวะพี่ พี่แล้วผมสวัสดีครับโอ้ไม่ไหวนะครับพี่ พี่พี่จีพี่พี่จีรานุวัฒน์ครับพี่โอ้โหอันนี้แม่งแม่งดำปีให้ผม เฮ้ย เชี่ยแล้วนะ เฮ้ย
<laughs> เฮ้ย โอ้โห โอ้โหจะลำมวยด้วย โอ้โหโอ้โห
เฮ้ย พี่อาร์มพี่อาร์มขอบคุณจากใจจริงพี่อาร์ม พี่อาร์มพี่อาร์มพี่อาร์มขอบคุณจากใจจริงนะครับพี่อาร์มครับขอบคุณหนึ่งพันดาวจากใจจริงครับพี่อาร์มครับสวัสดีพี่อาร์มด้วยนะครับ พี่พี่อาร์ม ao story สวัสดีด้วยพี่อาร์ม ohana สวัสดีด้วยนะครับพี่อาร์มขอบคุณจากใจจริงนะครับ
โอ้โหรู้จักเลย
สวัสดีพี่อาร์มด้วยขอบคุณมากๆพี่อาร์มเล่นให้สนุกเนาะขอบคุณมากๆครับพี่อาร์มครับ สวัสดีพี่อาร์มด้วยนะครับผม โอ้ ใจเปียกเลยครับพี่อาร์มครับ ใจเดว่าห้าวเลยอ่ะจริงๆทุกคนขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณมากจริงๆครับพี่อาร์มขอบคุณมากนะครับ สนากังเตสนากังเตสนากังตาสนากังเตสนากังตึมนะครับผมอ่ะเป็นคาถาที่อัญเชิญสิ่งที่เราต้องการหา
อะไรวะ
อืมนะครับสิ่งที่เราต้องการหาไม่ว่าจะเป็นการอัญเชิญมีดใน ซี เอส จี โอ เราก็ต้องใช้คาถานี้นะครับผม บางทีคาถาอาจจะเสื่อมได้ถ้าหลายๆคนท่องพร้อมกัน ตอนนั้นให้ผมอะท่องคนเดียว นะครับคาถานี้ เออจริงผม <laughs> ไม่รู้เกี่ยวเปล่าอย่าพูดไปก่อนเนี่ย
ไอ้แป๊ะนี่พลังมันเยอะนะครับ พลังมันเหลือน่ารักนะครับน้องคนนี้ เท่านี้แล้วกันนะครับก็พอจะเป็นกำลังใจได้ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าอยากดูอีกก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาครับผมพันดาวกำลังใจนะครับ